สวัสดีครับ เช้าเช้าก็จะพามา รีวิวต้นชวนชมนะครับ ชวนชมก็เริ่มที่จะออกดอกอีกรอบนะครับออกดอกอีกรอบแล้วนะครับ ก่อนหน้าฝนจะมาเต็มๆนะครับก่อนหน้าฝนจะมา เต็มฤดูกาลนะครับ สำหรับชวนชมต้นนี้ก็จะเป็นการทดกิ่งนะครับ ทดกิ่งเพื่อที่จะเอาทรงพุ่มนะครับเพื่อที่จะเอาทรงพุ่ม นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่ผมทดกิ่งไว้นะครับ การทดกิ่งแล้วเรากิ่งไปไหนครับ กิ่งเราไม่ทิ้งนะครับเราเอาไป ต่อยอด แบบนั่งแท่นนะครับแบบนั่งแท่น เดี๋ยวจะพาไปดูครับ นี่สำหรับ กิ่งที่เราทดกิ่งมาจากต้นพันธุ์ของต้นแม่เขานะครับ เราก็นำมา เสียบยอดใหม่นะครับนำมานั่งแท่น ทุกครั้งนะครับทุกครั้งที่นั่งแท่น ก็ใช้ถุงพลาสติกนะครับครอบไว้เพื่ออะไรครับ เพื่อกันคลายน้ำนะครับเพื่อกันคลายน้ำเพื่อกันคลายน้ำ ก็จะทำให้กิ่งพันธุ์ติดง่ายขึ้นนะครับติดง่ายขึ้นนะครับ ก็เริ่มที่จะทำแล้ว สำหรับพวกนี้ผมใช้ตอนะครับใช้ตอของ อ่า ใช้ตอของฮอลแลนด์นะครับมาทำทิ้งไว้นะครับ ก็ทำยามว่างนะครับพวกนี้มีคุณค่านะครับมีคุณค่า มีคุณค่าสำหรับคนที่ชอบเล่นชวนชมนะครับชอบเล่นชวนชมนะครับ เรื่องราคาก็ อยู่ที่ ความพอใจ คนซื้อ กับคนขายนะครับกับคนขาย สำหรับรุ่นแรกที่ทำไว้นะครับรุ่นแรกที่ทำไว้ ก็เริ่มที่จะติดแล้วนะครับเริ่มที่จะติดแล้ว เริ่มที่จะติดแล้วนะครับ อ่าดูกิ่งนี้นะครับกิ่งนี้ก็กำลังจะแทงแทงแทงยอดนะครับกำลังจะแทงยอด ก็เป็น เทคนิคง่ายๆนะครับเทคนิคง่ายๆ ผมเคยทำคลิป อ่าการต่อยอดแบบนั่งแท่น ไปแล้วหลายครั้งนะครับ เดี๋ยวว่างๆผมจะทำอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่ง สำหรับต้นนี้ก็จะเป็น ไฮไลท์ของทางสวนนะครับไฮไลท์ของทางสวน เพราะว่าเขาจะเป็นรากทองนะครับรากทอง อ่าต้นนี้ก็ยังไม่ได้ต่อครับยังไม่ได้ต่อ สำหรับรากทองก็เป็นที่นิยม ในตลาดนะครับในตอนนี้นะครับ รากทอง ราคาค่อนข้างจะ แพงนิดนึงนะครับ ราคาค่อนข้างจะสูงนะครับค่อนข้างจะสูง เท่าที่สังเกตดูที่ทำไว้นะครับ ก็น่าจะติดทุกต้นนะครับเพราะว่าลำต้นเขายังเขียวอยู่นะครับ ลำเขียวอยู่ จริงๆผมก็มือใหม่นะครับ ก็ยังใช้ กิ่งพัน ยาวนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะมา ต่อยอดแบบนั่งแท่นนะครับ รุ่นนี้ผมไม่ได้ใช้กาวนะครับไม่ได้ใช้กาวร้อนแต่ผมใช้ผ้าพัน เทปพัน เทปพันกิ่งไม้นะครับเทปพันกิ่งไม้นะครับ ท่านใดเข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าถูกใจ มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับ